สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกัจจยาแก้วใส ชื่อเล่นชื่อน้องจัสมิน อายุ 7 ขวบ หนัก 24 สูง 128 ค่ะ ตอนนี้หนูกำลังศึกษาอยู่โรงเรียนอนุบาลวัดนางนอง ชั้นป.1 ความสามารถพิเศษของหนูคือ เต้น รำไทย เดินแบบ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอนิชาทองภูค่ะ โรงเรียนสารสาสน์เทพ99 ชื่อเล่นชื่อน้องตั้งค่ะ ความสามารถก็คือรำไทยแล้วก็เต้นเดินแบบค่ะ สวัสดีค่ะ ผมชื่อเด็กชายพีรพลไตรมีแสงครับ ชื่อน้องโอโม่ครับ อายุ 5 ขวบครับ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวลิสาชัยเสริม ชื่อเล่นชื่อน้องโยเกิร์ตค่ะ ส่วนสูง 120 อายุ 6 ปี ความสามารถพิเศษคือปั้นดินน้ำมันเรียนอยู่โรงเรียนเซนต์โยเซฟบางนา ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายพรพิพัฒน์ จันทภู อายุ 10 ขวบ น้ำหนัก 30 ส่วนสูง 146 ตอนนี้เรียนอยู่ที่โรงเรียนสารสาสน์เทพร่มเกล้า ความสามารถเดินแบบ และก็เรียน สีไวโอลินนะ สวัสดี
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงขวัญชนกฤทธิเรือง ชื่อเล่นชื่อช่อชมพู อายุ 10 ขวบ น้ำหนัก 34 กิโลกรัม ส่วนสูง 132 เซนติเมตร ความสามารถพิเศษคือ ร้องเพลง เต้นแจ๊ส ตีกอล์ฟ ว่ายน้ำ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงชนิสาจันทรโอภาส ชื่อเล่นชื่อผักกาด อายุ 10 ปี น้ำหนัก 26 กิโลกรัม ส่วนสูง 142 เซนติเมตร ความสามารถพิเศษคือ เต้นแจ๊ส ร้องเพลง ตีเทนนิส ตีขิมค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุภการสุวิทักษ์ ชื่อเล่นชื่อน้องป๊อป อายุ 9 ปี ส่วนสูง 100 สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุภการสุวิทักษ์ ชื่อเล่นชื่อน้องป๊อป อายุ 8 ขวบ ส่วนสูง 115 เซนติเมตร น้ำหนัก 129 กิโลกรัม ความสามารถพิเศษ ว่ายน้ำค่ะ ขอบคุณ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงทิพานันท์สุภากิจ ชื่อเล่นชื่อแอนนา อายุ 10 ปี ส่วนสูง 146 เซนติเมตร น้ำหนัก 35 กิโลกรัม ความสามารถพิเศษคือ เล่นเปียโน รำไทย ขอบคุณค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงพรวัชชนฐานะลงชัยกิจค่ะ ชื่อเล่นน้องโฟกัสค่ะ น้ำหนัก 115 กิโลกรัม ส่วนสูง 20 เซนติสวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพรวัชชนฐานะลงชัยกิจค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องโฟกัสค่ะ อายุ 6 ขวบค่ะ น้ำหนัก 115 กิโลกรัม ส่วนสูง 20 เซนติเมตร สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพรวัชชนฐานะลงชัยกิจค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องโฟกัสค่ะ อายุ 6 ขวบค่ะ น้ำหนัก 115 เซนติเมตร ส่วนสูง 20 กิโลกรัม ความสามารถพิเศษ ร้อง เต้น ขอบคุณค่ะ ดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนภัสพรวรชัยสุภวัฒน์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องคุณค่ะ น้ำหนัก 118 กิโลกรัมค่ะ ส่วนสูง 18 เซนติเมตรค่ะ ความสามารถพิเศษ เต้นแอโรบิกเชียร์ลีดดิ้งค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนภัสพรนชัยสุภวัฒน์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องคุณค่ะ ส่วนสูง 118 เซนติเมตรค่ะ น้ำหนัก 18 กิโลกรัมค่ะ ความสามารถพิเศษ เต้นแอโรบิกเชียร์ลีดดิ้งค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวกาญสินีโชติรัตน์ชัยวรา ชื่อเล่นจุ๊บแจงค่ะ อายุ 18 ปี น้ำหนัก 46.8 กิโลกรัม ส่วนสูง 160 เซนติเมตรค่ะ ความสามารถพิเศษคือ ว่ายน้ำ ร้องเพลง เต้น เล่นกีตาร์ค่ะ ขอบคุณค่ะ